วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งอบต.ได้จากคำถามที่ว่าหากไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกและนายกอบต.ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้ได้จะต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เสียสิทธิตามกฎหมายในเรื่องนี้ขอตอบว่ากรณีที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมาชิกและนายกอบต.ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้เนื่องจากมีเหตุจำเป็นท่านสามารถแจ้งเหตุก่อนวันเลือกตั้ง 7 วันคือวันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายน 2564 และหลังวันเลือกตั้งคือวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคม 2564 เพื่อไม่ให้เสียสิทธิตามกฎหมายได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ 1. แจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน 2. ทำเป็นหนังสือระบุเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามทะเบียนบ้านจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนและ 3. แจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ในหัวข้อการแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ